โอเคครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคน วันนี้เรามาอยู่กับใครเนี่ย
เตอร์
พูดดังๆหน่อยสิครับ ไม่ได้ยินเลย
ก็เตอร์ไงเตอร์
เตอร์เหรอป้าเห็นแต่เจ้าสล็อตน่ะ หรือว่ามันเป็นแมว
เออแมวผสมสล็อต
<laughs> แมวผสมสล็อตทำไมมันตัวใหญ่จังมาดูข้างหลังสิ ตอนเตอร์ใส่ชุดตำรวจมันไม่เห็นสล็อตเลยอะเหมือนพี่ซีบิงใช่ไหม
ใช่
โอเค
ตอนใส่ชุดตำรวจก็เห็นสล็อตนะแต่ว่ามันไม่ค่อยเห็นอะเพราะว่าเป็นชุดสีดำที่เธอใส่
แล้ววันนี้เราจะไปทำอะไรกันครับ
หนีคุกแหกคุก
แหกคุก ป้าทำไม่เป็นนะ
มาเร็วมาเร็ว
เดี๋ยวป้าจะตาม
เดี๋ยวพอเจอ
พอตเตอร์ไปนะครับ
เนี่ย พอตำรวจตายหยิบปืนตำรวจหรือไม่ก็หยิบคีย์การ์ด
อ๋อ
แล้วทีนี้ถ้าหยิบปืนน่ะก็จะสู้กับตำรวจแล้วพอตำรวจตายก็จะ
แล้วต้องเข้าไปเอาปืนก่อนเหรอครับ
ได้คีย์การ์ด ก็เนี่ยตำรวจตายข้างหน้าเนี่ยดูสิเตอร์ได้ปืนพกแล้วเนี่ย
อ้าว แล้วทำไงต่อไหนคีย์การ์ดล่ะ
คีย์ก็ต้องเนี่ยตำรวจตายเนี่ยป้าทำไมไม่เข้าไปหยิบคีย์การ์ดอ่ะไม่รู้
หยิบคีย์การ์ดหยิบยังไงเนี่ย
ป้าหยิบปืนก่อนก็ได้หยิบปืน
<laughs> หยิบยัง คลิกเหรอ
ใช่คลิกปืนนั่นไงแต่ว่าเดี๋ยวเตอร์ต้องเข้าไปเอาปืนกลให้ได้เลยเตอร์อยากป่วนตำรวจสักหน่อย
โอเค เอาแค่คีย์การ์ดแล้วหนีก็พอละมั้งครับ
เอ้าก็เตอร์อยากได้ปืนไว้สวัสดนี่นะนี่นะ
ตามสบาย
ถึงปะ
ป้ารอข้างนอก เดี๋ยวนอนรอ
เหรอจริงเหรอ
ถ้านั่งรอข้างหน้าห้อง
ปิ ว
เดี๋ยวเตอร์
ใครก็ได้ช่วยด้วยเตอร์ติดอยู่ในห้อง
ช่วยไม่ได้อะถือปืนอยู่ด้วยเดี๋ยวตำรวจเห็น
ใครมีคีย์การ์ด
เดี๋ยว
ใครมีคีย์การ์ดตำรวจ
แอบก่อน เตอร์
มีคีย์การ์ดไหมอยากได้คีย์การ์ดมากอยากได้แต่คีย์การ์ด
ร้องเพลงอะไรเนี่ยฟังไม่รู้เรื่องเลย
นะ
อุ้ย
ออกออกโอ้ย
เขาบอกว่าให้กลับไปที่ เอ้า เอาปืนมาได้ไงน่ะ รีบไปเร็ว
ก็แต่ไม่มีคีย์การ์ดนะออกมาแล้ว
อันนี้น้องๆอย่าไปเลียนแบบในชีวิตจริงนะครับ มันเป็นในเกมนะครับ เราเป็นโจรสมมุตินะครับ ในเกมหนีแหกคุก
ฟ้า
ถ้าไปแหกคุกในชีวิตจริงนี่ตำรวจจับแย่เลย
เตอร์ไม่มีชุดหน่วยสวัสดนะถ้าไม่เป็นตำรวจได้แต่หมวกเนี่ย
รู้แล้ว
แล้วก็ได้ปืน
วิ่งสิ
ก็
ออกทางไหนแล้วเนี่ย
คนนี้เปิดคีย์การ์ด
เอาคนนี้มีคีย์โอ้ย
โอ้ย
เปิดให้ด้วยสิ
ป้าไม่เป็นไรเตอร์รู้วิธีขี้โกงเปิดในประตูนี้ก็ได้ไป
อ้าว เปิดให้ไงนะ
ก็ต้องขี้โกงอ่ะ
มันมีปุ่มเหรอ
ใช่ปุ่มอยู่ข้างในเนี่ยป้าดูจอทะลุได้เรื่องจอ
อ๋อ อ๋อ กดปุ่มจากข้างในไปแล้ว
ใช่เลื่อนจอไปข้างในแล้วทีนี้ก็กด มันก็จะได้
ป้าจะไม่ยิงตำรวจนะป้าหนีอย่างเดียวอ่ะ ป้าเอาปืนไว้ป้องกันตัว เราจะไม่ทำร้ายตำรวจ เธอยิงไปแล้วแต่ว่าเมื่อกี้
ก็ได้อ่ะก็ได้ตำรวจไม่ยิงเลย
เตอร์ ต้นอะไรเอ่ย แข็งโป๊ก
ต้นไม้
โอ้ ถูกต้อง
ป้าไปเอารถก่อนดีกว่ารถอยู่ฝั่งนู้นน่ะ
ลดกี่บาทอ่ะ
ไม่ใช่รถราคา
<laughs> น่าจะลดหลายบาทนะป้าว่า
ไม่ใช่รถราคา
อ๋อนี่ลดเท่าไหร่เนี่ย คันนี้เนี่ย
ไม่ใช่ เนี่ยปะ ต้องสปอนตรงนี้
ทำไมไม่กดจะไปยิงทำไมน่ะ
โอ้ย <laughs> ติดคนอื่นอ่ะ ขับก่อน
ทำไมรถนี้มันลอยได้ล่ะ
ก็มันติดกับรถ <laughs> อยู่นี่ไง
เพราะมันเป็นรถสีฟ้าไง นู่นลอยขึ้นไปบนฟ้าเลย
ป้า นั่งเลยใช่ไหม
ไป
ไป ถอยก่อน
เราจะไปไหนกันล่ะ
ไปที่จุดกดดันโจร
มีปั๊มน้ำมันน่ะ
เดี๋ยวถ้าแต่ว่าถ้าโดนยิงไม่กลายเป็นโจรในคุกนะแต่ว่าถ้าโดนจับอาจจะโดนอยู่ในคุก
อ๋อ ถ้าโดนยิงก็ไปเกิดใหม่ เมื่อกี้ยังไม่ได้ไปเหยียบที่ฐานโจรเลย แล้วเราจะไปเกิดที่เดิมเหรอครับ
โอเคมาเหยียบสีแดงเลย
อ๋อ ต้องเหยียบตรงนี้อ่ะ แล้วสปอนพาคันไหนได้อีก
โอเคทีนี้ป้าไปเอาปืนกลไป
อันนี้คือเป็นโจรได้แล้วเหรอครับ
ใช่
โอเค
นั่นไม่ใช่
นี่เรา
ป้า
สมมุติว่าตำรวจเป็นตำรวจปลอม มีคนแอดเพื่อนมาเตอร์
ไม่เอาไม่ละป้านี่
แอดป้านุ่น
ป้าได้ปืนเต้าก็เจอเหมือนกันป้าได้ปืนกลแล้ว ถ้าป้าเล่นในคอมยิงรัวได้นะ
ได้แล้ว มีลูกซองด้วย
ขอ AK แล้วก็ลูกซองด้วยแม้เต้าจะมีปืนตำรวจอยู่แล้ว
โอ้ สว่างแล้วดีจัง ไม่ชอบเล่นตอนมืด
ป้าลองยิงดูสิ AK อ่ะยิงรัวได้ด้วยเล่นในคอม
เดี๋ยว
เห็นไหม แต่ไปบุกช่วยเพื่อนกัน
โอเคเลย
ป้าแต่ว่าอยากป้าอยู่ไหนเนี่ย ป้าไม่ขึ้นรถเหรอ
แล้วทำไมปืนนี้มันถึงซื้อขนมได้เนี่ย
อ๋อ
ง
อะไร
งกันสิ เพราะมันเป็นปืนลูกซองไง ซองขนมอ่ะ ลูกไปซื้อซองขนมอ่ะ
จริงป่ะ
งงไหม
<laughs> ไม่งงไม่งง
ป้าเล่นมุกอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ตอนนี้เด็กชายวัตเตอร์กำลังขับซิ่งนะครับ Fast and Furious อุ้ย
ไม่ใช่
ขับให้มันดีหน่อยสิครับ
ก็วันนี้ได้ขับยากกว่า
อะไรแดงๆเนี่ย
ฮะ
อ๋อป้าย
ป้ายติดนี่
แล้วเข้ามาในคุกทำไมเนี่ย
ไม่ก็ไปช่วยเพื่อนไง ไม่ช่วยอ่ะ
เดี๋ยวก็โดนตำรวจจับหรอก
ป้าไม่อยากปวดตำรวจอ่ะ
ก็ยิงได้อ่ะ แต่ว่ายิงแบบคิดซะว่าเขาเป็นตำรวจปลอม ถ้าเป็นตำรวจจริงเราไม่ควรไปยิงตำรวจ ยกเว้นตำรวจจะยิงเราก่อน เพราะว่าในเกมนี้บางทีตำรวจก็ยิงเราก่อนนะพัตเตอร์
เอาจริงด้วย
เราเป็นโจรอยู่ดีๆ โดนขังคุกอยู่ดีๆ ตำรวจ เอ้ย ใครยิงเขาอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
โจรในคุก
ทำไม ยิงกันเองเหรอ เฮ้ยทำไมเขายิงกันเองอ่ะ
สงสัย ไม่รู้อ่ะสงสัยป้าดูดิเตอร์เป็นโจรนะแต่ว่าใส่ชุดตำรวจป้าดูดิเป็นใส่ชุดนักสืบ
อ๋อ ทำไมเขายิงเก่งจังเลย
ป้าดูดิเตอร์ใส่ชุดนักสืบเฉยเลยเป็นโจรแต่เตอร์ใส่ชุด
อ๋อ
ตำรวจเตอร์เพิ่งซื้อชุดใหม่มา5 บาท
นี่เป็นตำรวจปลอม
FBI
FBI สล็อต
เนี่ยเสื้อที่เตอร์ซื้อมาใหม่
ยิงยากอ่ะ เมื่อกี้เจอคนเมื่อกี้ยิง เขาพูดอะไรกันเนี่ย พัตเตอร์ไปไหนครับ
ไปสปอนรถ
แล้วตอนนี้เราไม่ต้องใส่ชุดนักโทษแล้วเหรอ
ไม่เพราะว่าผ่านแล้วขึ้นด้วย
อ๋อ คนนี้เขาบอกว่าให้ฆ่าตำรวจ โอ้ยเด็กไม่ดี เราไปดูเฉยๆแล้วกัน เขาบอกว่าไปเร็ว ใครขับเนี่ย
ไปอ้าว
และเขาไม่หล่นเหรอเขาอยู่ข้างหน้าน่ะ
ไม่ลงอ้าวสงสัยถ้าลงภูเขาอาจจะลงแต่ว่าขับตามถนนไม่ลง
สไลด์ลงไปเลยอ่ะ
ทำไมไม่ขับตามทางก็ไม่รู้
ไปเลย
ทำไมติดอะไรเนี่ย
เขาบอกว่ารอ คนนั้นบอกว่าให้รอใครอ่ะ
เราคนที่ตกหรือเปล่า
คนที่ตกน่าจะไป เขาน่าจะรอพร้อมๆกันละมั้ง จอดตรงนี้ก็ได้ ที่มุมอ่ะ อ้าว ลงดีกว่า
ค้างโอเคไม่ค้างละมีค้างนิดหนึ่งที่จะค้างหน่อย
ทำไมเตอร์ไม่เล่นเป็นตำรวจล่ะ วันนี้เห็นปกติชอบเล่นเป็นตำรวจ
ก็อยากหนีคุกไงเธอไม่ค่อย
คนนั้นน่ะชอบยิง ยิงกันเองได้ด้วยเหรอ ทำไมโจรคนนั้นชอบยิงเพื่อนล่ะ
ไม่ใช่นี่ไงคนนี้ชอบยิงเพื่อน
นั่นแหละเมื่อกี้เขากระโดดอยู่บนหลังคา
ไม่ค่อยเลือดลดเลยอ่ะ
เขาเป็นแฮกเกอร์หรือเปล่า
ไม่ใช่แฮกเกอร์ คนธรรมดานี่แหละ แต่ว่ากระโดดเก่งตายละ
ป้ายิงเขาไม่เห็นเป็นอะไรเลย
เตอร์ยิงยังตายอยู่นะ แต่ว่าเลือดลดช้าช้า
สงสัยมันน่าจะยิงไม่ทะลุเตอร์ตายแล้วเหรอ
ตายแล้ว
อ้าวแล้วป้ากลับยังไงเนี่ยทีนี้
ป้าฆ่าได้หรือยังคนนี้
เดี๋ยว กลับไปหาพอตเตอร์ดีกว่า ป้าไม่ได้ฆ่าใครอ่ะ ป้าขับปกติ อ๋อ แต่เวลาขับรถเองได้ยินเสียงรถพอคนอื่นขับไม่ได้ยินฮะ แปลกๆจังเลยเตอร์อยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวป้าไปรับ
เตอร์อยู่หน้า
เดี๋ยวไปรับ
เดี๋ยวเตอร์ไปเองก็ได้
นี่ถึงแล้วเนี่ย
จริงเถอะ
ใครขับ
ขึ้นแล้วนะ
อ๋อเตอร์ค่ะ
เตอร์ ก็ กึ่ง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 
จริงๆให้ป้าขับดีกว่าจะได้ยินเสียงรถด้วย เตอร์ขับไปเลย มีเพื่อนกำลังไป
ลัดถนนไปเลยก็แล้วกัน
<coughs> เตอร์เราเล่นมุกอะไรกันดีล่ะ นึกออกไหม
เอ้ย นี่ไงคนนี้บอกว่าให้คิวโจรที่อยู่ข้างในหรือเปล่า
ใช่ คนขี้โกง โจรคนนั้นน่าจะทำร้ายตำรวจด้วย เราต้องไปช่วยตำรวจแล้วแหละ
จริง ไม่รู้สึกว่าคนนั้นเมื่อกี้เตอร์เห็นเป็นตำรวจแล้วมาเป็นโจรอ่ะ
สองคนน่ะ สองคนนั้นแหละ นั่นน่ะเขายังอยู่เลย เขายิงไม่ตายนะ ปาว่าเขาเป็นแฮกเกอร์อะ
ไม่ใช่ คนเนี่ยเฉยๆเนี่ยคน
นั่นน่ะไม่ตายดูสิ
อ๋อ ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นฝ่ายเดียวกันเป็นฝ่ายเดียวกันปะ ชื่อสีแดงเหมือนกัน แต่ถ้าเป็นชื่อสีสงสัยออกมาจากคุกแล้วมั่งเลยกลายเป็นฝั่งเดียวกันถ้าอยู่ในคุกอะ
อ๋อ เมื่อกี้เขาอยู่ข้างใน เข้าใจละ เขาขโมยปืนมาแต่เขาก็ยังเป็น ไม่ได้เป็นโจรที่ชื่อสีแดง
ป้าปีนนี้กันดีกว่าจะได้ไม่โดนจับง่ายๆปีนนี้กันดีกว่าแล้วเวลา free time ก็ค่อยบุกเข้าไป ยิงตำรวจ
อืม
ไป น่า จะให้หนีไปไหม
คนนี้ชื่อสีอะไรเนี่ย หวังว่าจะไม่มีอาวุธนะ
คนนั้นหนีอ่ะเหมือนกับกลัวโดนยิง
ไม่หรอก ถ้ายิงก็คงยิงแต่แรกแล้ว อันนี้เราไม่ยิงเนี่ยชื่อสีส้ม
ไม่ต้องยิงคนนั้นไม่ได้ยิง
เก็บปืนก่อน
ไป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 
เห็นตำรวจอ่ะ ถ้าตำรวจไม่ยิงป้าโอ้ย
เอ้ย ตำรวจเหรอ
ตำรวจยิงป้า
โอเค ตาย ไปยิงทำไมนั่นโจรไม่ใช่เหรอ
นึกว่าเขาชื่อสีส้มไง
เขาชื่อสี
ถ้าตำรวจไม่ยิงป้าก่อนป้าจะไม่ยิงเขานะ
เมื่อกี้เตอร์เลือดแดงเลย ยิ
ใช
ง
่
ตำรวจคนนั้นอีกแล้วที่เตอร์ยิงเข้าไปหลายที่
เขาจะขึ้นมายิงอีกทีไง
มีหน่วยสวัสดิ์ไหมโอ้ยตาย
อ้าว
เพราะว่าตอนแรกได้โดนยิงตั้งแต่แรกเลย
หนีดีกว่า
ทำไมปืน AK มันไม่ค่อยใช้ดีเหมือนปืนหน่วยสวัสดิ์เลย
อะไรนะ ปืนโอเค ถ้ามันไม่โอเคก็
AK ไม่ใช่ A
<laughs>
ไม่ใช่ A แมว A แมวมันไม่ค่อยยิงดีเท่าปืน
ปืนเอแมว
M4 แมวศูนย์เลยอะ
สวัสดีคุณตำรวจ
ป้าดูสิเตอร์บักติดกับอ๋อไม่บักละ
ป้าจะเห็นได้ไงเนี่ย เธอขับรถมาแล้วเหรอ
เมื่อกี้ ไม่ เมื่อกี้เตอร์บักติดกับรถเลยอะ
เกมนี้เล่นในคอมเล่นง่ายกว่าในมือถือเยอะเลยอะครับ
ใช่ แล้วถ้าใครซื้อหน่วยสวัสดิ์มาแล้วก็ยิงรัวได้ด้วย ใครถือปืนกล
ซื้อทำไมไม่ต้องซื้อก็ได้
ถ้าไม่ต้องซื้อก็ต้อง เป็นตำรวจหรือโจรก็ได้บุกมาเอาปืนเนี่ย
เราจะไม่แนะนำให้น้องๆซื้อของเยอะๆนะครับ ซื้อเท่าที่จำเป็นก็พอ
จึง
เพราะว่าต้องช่วยพ่อแม่ประหยัดเงินด้วยไง
ก็
นะพอตเตอร์ใส่แต่ชุด อยู่ไหนละ
เตอร์กำลังบุกเข้าไป เข้ามาแล้ว เดี๋ยวไปที่เดิมไหมไปอยู่ที่เดิมไหม
วันหลังเดี๋ยวเราค่อยมาเล่นเป็นตำรวจให้ดูนะครับ ปกติพอตเตอร์เล่นแต่ตำรวจวันนี้ทำไมอยากเล่นโจรไม่รู้เหมือนกัน
ไป
ถ้าเป็นตำรวจเราก็จะได้เอาปืนแบบช็อตไฟฟ้าจับโจรนะครับ
เดี๋ยวพอตายรอบนี้เดี๋ยวค่อยเป็นตำรวจ
ถ้าเป็นตำรวจก็มาจับโจรที่อยู่หน้าตึกนี่แหละ
ดูเหมือนว่า
นั้นตำรวจยิงเหรอ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเตอร์บ้าโดนยิง
โอ้ย คนสีดำนั้นตำรวจ
เขายิง
เอ้ย
โดนไหมน่ะ
เอื้อตายป้าตายไหมถ้าตายเดี๋ยวค่อย
คนสีฟ้าเนี้ยเหรอ
คน
อ้าวล้มแล้ว เอ้า เขาหลบ
ใช่อันนั้น
ทำไมป้ายิงใครไม่โดนเลยอ่ะ
คือหมอบคนที่เป็นสีดำกับเป็น
อ๋อ อ้าว
ป้า
ป้าลองกดหมอบดูตายทั้งหมอบเลยอ่ะ
งั้นป้าก็กดเมนูมาเปลี่ยนเป็นกาด
โอเค กดเมนูหรือกด อ๋อ ตรงนี้ด้านฝั่งนี้
ได้เปลี่ยนเป็นกาดละ
สวิตช์ทีม โอเค ไปเราไปเป็น ตำรวจกันดีกว่า เราจะ ไม่ทำร้ายคนที่ เขาเรียกว่าอะไรนะ
ป้าจับหน่อย
ไม่ได้ถือปืน
จับ
ยิงช็อตแล้ว
เดี๋ยวเต้จับเองโอเค
ฟ้าไม่ได้เล่นในมือถือฟ้าเลยจำไม่ได้ว่ากดปุ่มไหน เปลี่ยนปืนไม่ทัน อันนี้คือปืนช็อตไฟฟ้า
จริงป่ะ
ดูชุดพอตเตอร์สิ ทำไมชุดเตอร์เท่จังเลย มีโล่ด้วย
ไปบุกขึ้นไปยิงโจรเมื่อกี้ดีกว่าไหม แต่ว่ารู้สึกว่าคนนั้นตายแล้วนะ
ฟ้าจะยิง
ป้าลองช็อตดูสิ
เนี่ยช็อตดูแล้วช็อตแค่รถ
บางคนอาจจะมีอาวุธ
อาจจะมีอาวุธอยู่ใช่ไหม
ใช่ ลองช็อตแล้วยิงดู
จับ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 
ดูเหมือนว่าจะไม่มีอาวุธนะ ถ้าจับแล้วมัน
อ๋อจับไม่ได้เขาคือไม่มีอาวุธ โอเคเข้าใจแล้ว
ลองสุ่มดูสิ ช็อตแล้ว
ยิงช็อตแล้วก็ไปจับ
ไหนลองจับดูซิมีอาวุธไหม
จับไม่ได้
ถ้าไม่มีก็หาคนอื่นต่อ
โอเค ก็เดี๋ยวเราตามไปดูโจรหน้าตึกแล้วกันเตอร์มาเร็ว
โอเค รับแสบ
ขึ้นยังไงเนี่ย
เข้าประตูก่อนสิ แล้วก็ขึ้นไปบนหอคอย
โอเค
ป้าไปยิงปืนช็อตคนที่อยู่ข้างล่างก่อน ป้ามีคนขึ้นไป ช็อตให้หน่อย
หาไม่เจอ
อยู่ข้างล่าง
ช็อตแล้ว
โอเค จับเลย จับ
จับได้
โอเค ไป
โน่เขาบอกว่าโน่ มันจะมืดแล้วอ่ะเตอร์ <coughs> ฟ้าไม่ชอบเล่นกลางคืนเลย
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร การคืนเล่นได้ เกมเนี้ย แต่ว่าเกม Bangkok Rescue อะเล่นไม่ได้เลยมืดเกินไป
ขอถือปืนลูกซองแล้วกันเผื่อโจรยิงมาก่อน เพราะว่า
แบบ
ไม่มีปืนกล ไปเป็นโจรเนี่ยก็คือได้ปืนกลเลยเนาะแต่ว่าถ้าเป็น ตำรวจเนี่ยไม่มีปืนกลนี่โจร
แต่ว่าถ้าเป็นโจรมันต้องหนีอีกไงถึงจะได้ปืนกล
นี่โจรเขาจะหนีเมื่อกี้ฟ้าเลยยิง มีรถสีแดงด้วยรถใครนะ
ป้าทำไม เดี๋ยวเตอร์ช็อตให้ไหมแล้วป้าบุกเข้าไปจับอ่ะ
ได้ฟ้าถือ
แล้วทีนี้คนนั้นก็จะกลายเป็นโจรในคุก
ใช่
นั่นไงคน
จับเลยยิงเลยช็อตเลย
แป๊บนึง
เขากำลังจะเข้าแล้ว
อยู่ไหนเนี่ย
อยู่หลังบ้านนั่นน่ะ ไม่รู้ไปไหนแล้วเหมือนจะเข้าไม่ได้ฮะ นั่นไง
นั่นไงเห็นคะ
ไป
ป้อง
รีบจับ
นั่นแหละ ดีมาก
ทำไมยิงแม่นจังเลย
ป้าขับรถโจรไปบุกโจรไหมจะได้แบบ รับอ่ะ
โอเค
เอาเดี๋ยวไป
เอาป้าเป็นคนขับเลยอ่ะ
ป้าถอยไปฝั่งนู้นสินั่นไงโจร
นี่ใครเนี่ย
โจร
โจรเหรอ ลงสิ
ลงสิลงลง
ยิงปืนช็อตใส่เขาไม่ได้
ป้อง
โอเค เดี๋ยวป้าไปจับ
โอเค
ใครถือลูกซองอยู่ มีคนถือลูกซองอยู่ในรถ
ลูกซอง ป้องนี่ดักยิงข้างหลังอ่ะไป
ป้าใช้ปืน
ยิงตายทำไมอ่ะจริงๆต้องจับ
ป้าเห็นเขาถือปืนอาวุธร้ายแรงก็เลยต้องป้องกันตัวก่อน
ก็เดี๋ยวเตอร์ก็เมื่อกี้ไม่เห็นนะเตอร์ไปดักยิงข้างหลังแล้วอ่ะ
ไม่รู้ว่าจะโดนหรือเปล่าไง ก็เลยยิงไว้ก่อนเอาชัวร์
ไปฐานโจรไหม
เนี่ยกำลังจะไปเนี่ย
โอเคไปได้ ไม่น่าคลิปไม่น่า เหลือหนึ่ง
ทำไมรถเลี้ยวไม่ได้อะ
ป้าเหลือหนึ่งคนแล้วป้าโจรหนีออกนอกคุกดีเลย
นี่ไง
ไป
ป้ายิงปืนช็อตโดนหรือเปล่า รู้สึกเหมือนแหลกเลยอ่ะ
โอ้ย เตอร์กลายเป็นโจรเฉยเลยอะมาอยู่แบบเนี้ยป้าห้ามเหยียบสีแดงเดี๋ยวเตอร์ไปเป็นตำรวจใหม่ป้าไป
พอแล้วป้าว่ามันจะหมดเวลา อุ๊ย เขาบั๊กหรือเปล่าเนี่ย
ป้าจับได้ยัง
ป้าจะจับโจร เขาจะยิงป้านี่แน่
จับได้แล้วเหรอ
จับได้แล้ว
โอเคเคลียร์มาอยู่ มาป้องกันโจร
หมดแล้วใช่ไหมโจร
ไม่ทำไมมันเหลืออีกคนนึงเนี่ย
เตอร์ดูตรงไหนอ่ะ
ป้าเลื่อนลงมาที่เป็นกดแท็บเสร็จแล้วก็เลื่อนลงมา
กดแท็บ
โอเคเคลียร์แล้วคลิปมีแล้ว
โอเค criminal อ๋อ ผู้ก่อการร้าย เมื่อกี้เราก็เล่นเป็นผู้ก่อการร้ายนะ รอบ
ใช่แล้วเนี่ย
มืดจัง
อ้าวป้าไปเป็นโจรทำไมอ่ะ
อ้าว ป้าขับผิดซะมั้ง
ก็ป้าไปเหยียบสีแดงอ่ะ
รถมันเหยียบไม่ได้ป้าเหยียบ
อ๋อเข้าใจแล้ว ที่ป้าบอกว่าเกมบั๊กคือ อันนั้น
ไหนอะทำไมชื่อป้ายังไม่ได้เป็นโจร เตอร์ดูตรงไหนว่าป้าเป็นโจร ป้ายังใส่ชุดตำรวจอยู่เลย
โอเค ไม่เป็นโจรแล้วไม่เป็น สงสัยจะดูผิดคลิปนี้นะไม่ใช่โจรในคุกเยอะมากเลย
คมมีโจรมี2คนตอนนี้ เตอร์มืดแล้วมาปิดคลิปกันดีกว่าเร็ว
โอเคเดี๋ยวออกไป
เดี๋ยวคลิปมันจะนานเกินไป
อยู่ไหนป้าเตอร์อยู่ในคลิปเอ้ยไม่ใช่
ป้าอยู่ <laughs> เธออยู่ในคลิปเหรอ
ไม่ใช่อยู่ที่โรงอาหารน่ะ
ทำไมเธอถึงอยู่ในคลิปได้
ไม่ใช่อยู่โรงอาหาร
เว้ย รถมันติดขอบอ่ะ
อยู่ในโรงอาหารน่ะ
ป้ากำลังขับกลับไป หาเตอร์ แล้วป้าจะกลับเข้า สถานีไปยังไงเนี่ย
ก็
ต้องไป ถ้ามันมีคีย์การ์ดให้ป้าหรือเปล่า
มีถ้าเดินไปได้เลยถ้าเป็นตำรวจอะเดินเข้าได้เลยไม่ต้องเสียบคีย์การ์ด
โอเค
เนี่ยอยู่ที่โรงอาหาร
โอเค เฮ้ย โจร โอ้ย จับทันพอดีเลย
จริงเหรอ
คนนั้นว่า อุ๊บ
อุ๊บ
โดนจับเลย
ไหนเปิดดูดิ
มีอีกคนนึงอ่ะ
คุณครูบอกไม่ใช่ไม่ใช่คุณครู ฟอนสวัสดโอเคบัส
อ๋อคนนี้
อันนี้อะไรแคทก็ไม่รู้อันนี้สต็อกอิน
จะยิงฟ้าทำไมนะ
บัสชีสชีส kid อัตทู
เธออยู่ไหนครับ
ซีอยู่ในโรงอาหาร
โรงอาหารล่ะ
แคน เฮล
โจรอยู่ใน
เอียไทม์
บ้านใน ป้อมตำรวจเต็มเลยครับ
บัสสต็อก ป้าเนี่ย
โอเค มาถึงแล้ว
เอ้า เดี๋ยวเตอร์ยิงโจรข้างนอกแป๊บหนึ่ง ไป
เขาถือปืนอยู่เหรอ
โอ้ ใช่เมื่อกี้เตอร์เห็นถือปืนพก โอเค
ตอนหมอบนี่ถือปืนไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
อ๋อ
กด F ต่อย กดดูดิ F
โอเค งั้นเราจบไว้แค่นี้ เดี๋ยวมันจะยาวเกินไป แล้วไว้เจอกันใหม่ part หน้าดีกว่าครับ สวัสดีครับ โย